สปาเกตตี้โบลองเนสพร้อมเสิร์ฟค่ะ อันนี้เป็นเส้นสปาเกตตี้ข้างซองบอกว่าต้ม 8 นาที แต่ว่าตอนต้ม 8 นาทีเสร็จให้แฟนชิมให้ผัวซิมเพิ่นว่าต้มต่ออีก 3 นาทีซาวสันทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะคะ ดังนั้นขั้นตอนการต้มเส้นข้ามไป อันนี้คือซอสที่เราทำเสร็จแล้ว ขันบ่ได้ส้มจะของจนเกินไป มันก็น่ากินนะคะ พรุ่งนี้จะอัดคลิปกินเป็นนี่นะ สปาเกตตี้โบลองเนสนี่แหละ อันนี้เป็นพาเมซานชีส มันสิแบบว่าเข้ากันกับอันพาสต้า ชีสจัดเต็ม โหระพา ถามว่าผัวกินบ่ผัวบ่กินแต่ว่าเมียอยากใส่เพื่อความกิ๊บเก๋ อัดคลิปเสร็จแล้วก็จะถอดโหระพาถิ่ม พร้อมเสิร์ฟจ้าพี่น้องควนหวยหวย ส่วนผสมหลักนะคะคือซอสโบลองเนสสำเร็จรูปค่ะ แล้วพวกนี้คือเรามาใส่เพิ่มเพื่อสุขภาพแล้วก็เพื่อเพิ่มความอร่อยนะคะ มีกระเทียมหอมใหญ่ เห็ดพริกหวาน อันนี้พริกเพิ่มความเผ็ดความจัดจ้านนะคะ แฮมซาลามี่ เนื้อบด อันนี้ก็คือเป็นเส้นสปาเกตตี้จะนำไปต้ม 8 นาทีค่ะ ส่วนตัวจะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ พอกระเทียมแบบยังไม่เหลืองหรอก เราก็เติมหอมใหญ่ลงไปค่ะ ส่วนตัวคิดว่า กระเทียมมันสุกยากกว่าหอมใหญ่ เนี่ยก็จะเจียวต่อไปจนหอมใหญ่เหลืองดีนะคะ พอหอมใหญ่แล้วก็กระเทียมนะคะ เริ่มหอมและเหลืองดี ใส่เนื้อลงไป เนื้อบด จะผัดจนกว่าเนื้อเป็นสีน้ำตาลนะคะ เพลงนี้เพลง Starboy นี่นะคะ เนื้อแห้งแล้วนะ ตอนนี้เราใช้ไฟอ่อนมากๆเลยนะคะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปเลยค่ะ อันนี้มีแฮมกับซาลามี่ ใส่ตามใจฉันนะคะ อันนี้แฟนเจ้ยให้ใส่นะ เขาชอบกินแบบนี้ มีแฮม มีซาลามี่ มีพริกหวาน แล้วก็เห็ด แล้วก็พริก <laughs> เผ็ดนิดหน่อย แล้วก็ที่เพิ่มเติมจากตอนแนะนำส่วนผสมคือมะกอก <laughs> โอลิฟ แล้วก็จะใส่ซอสลงไปค่ะ เราจะตุ๋นไฟอ่อนนะคะ ประมาณ how long really? Like 30 minutes? How long we stir it for?
How long you what stir?
Yep.
You don't stir.
Yeah, don't stir, but how long we leave it? Like,
Leave it.
yeah, how long?
30 minutes, 1 hour, it's okay.
Okay. 30 นาทีถึงชั่วโมงหนึ่งนะคะ
Ask them if they want to see my body.
<laughs> <laughs> นี่นะคะ เราใช้ไฟอ่อนนะคะ ก็แวะมาคนบ้างอะไรบ้าง ใช้ไฟอ่อนตุ๋นไปประมาณ 30 นาทีค่ะ
Salt, pepper, a lot.
อ๋อ ลืม <laughs> นี่ เอ้ยช่างมากวนเถอะ อันนี้พริกไทยดำนะคะ เขาชอบให้ใส่เยอะๆ เมื่อกี้ออเดอร์มา เกลือใช้เป็นเกลือตัวนี้แล้วกัน ไอ้ที่ใส่เกลืออันนั้นมันพัง ก็เลยต้องใส่เป็นเกลือตัวนี้ไม่เป็นไรหรอก ค่ะ ก็แวะมาคนบ้างนะคะ จับเวลาไปประมาณสัก 30 นาทีค่ะ สรุปวันนี้ตุ๋น 40 นาทีนะคะ นี่จะปิดฝา ตุ๋นไฟอ่อนสุดค่ะ หน้าตานะคะ ใส่ตามใจฉันค่ะ เดี๋ยวก็จะปิดไฟ ปิดฝา ทิ้งไว้สักประมาณ1ชั่วโมงค่ะ อันนี้เราจะตักกินเลยก็ได้นะคะ แต่แฟนเจ้เขาบอกว่าเราแบบว่าปิดไฟปิดฝาให้เขาเซตสัก1ชั่วโมงมันจะอร่อยขึ้น จักเขาละพี่น้องเฮ็ดตามใจคนกินละจะทำตามใจคนกินนะคะ โอเค นี่นะคะ